ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนเช้าวันนี้ที่สุรินทร์ฝนตกนิดนึง ประปรอยลงมานะคะ วันนี้นะคะตื่นแต่เช้านิดหนึ่งค่ะ ประมาณตี ตีสอง มาเคลียร์งานวิจัยนะคะ ให้วันนี้วันเสาร์เนาะ วันนี้วันเสาร์ทั้งวันก็ว่าวันนี้ว่าจะเคลียร์งานให้ได้เยอะๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากกลับไปกราบเท้าคุณแม่จังเลยนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศสดชื่นและแจ่มใสมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือดอกไม้สีขาวนะคะ ความงดงามเห็นไหมเอ่ยนะคะ ความงดงามเบิกบานแจ่มใสนะคะ อันนี้สวยมากเลยนะคะ เขาก็จะเขาจะมีกลิ่น กลิ่นเขาจะออกช่วงประมาณ อ่า โพล้เพล้นิดหนึ่ง แต่ตอนเช้าเนี่ยเหมือนกับไม่ ไม่ค่อยหอมมากสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือดอกไม้ยามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้า สดใสนะคะ โอเค นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ชีวิตของ yasothara ก็มีแต่งาน งาน งาน แล้วก็งาน สิ่งที่พอทำให้สบายใจได้บ้างนะคะ ก็อาจจะ อ่า คำ คำขวัญหนึ่งนะคะ การดูละคร ซีรีส์เกาหลี แล้วก็ดูหนังเรื่องผีนะคะ <laughs> เพราะว่าดูไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบเออกลัว แล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาหรืออะไรโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็การมาเดินตอนช่วงเช้าๆนะคะ ที่เวลาเราเดินทำสมาธิสัก สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะผ่อนคลายจากการที่เรานั่งตลอดทั้งคืนแล้วนะคะ อันนี้ก็เลยอยู่อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าบทที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังก้าวก้าวเข้าสู่บทที่สองนะคะ แล้วก็บทที่สองก็ถ้าโอเคแล้วก็จะก้าวเข้าสู่บทที่สาม ถ้าเสร็จแล้วก็จะได้ทำบทที่สี่ในต่อไปนะคะ แต่ก็ต้องถามอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนว่าจะโอเคตามนี้หรือไม่อย่างไรแบบไหนเพื่อที่จะได้ขออนุมัติหัวข้อนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม โอเคนะคะ คำขวัญดีๆนะคะ ที่ทำให้เราอ่า